แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิมามุดป่ามุดดงคือเก่าคือเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าขับรถมาก็ไกลเติบอยู่ เพื่อสิมาเบิ่งแคนยอนนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแคนยอนบ่นี้เป็นอันที่นิยมของนักท่องเที่ยวเพิ่นในช่วงหน้าร้อนจ้ะแต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวบ่มีนักท่องเที่ยวเนาะทางเข้ามาก็รกรกพี่น้องจ๋าต้นไม้ต้นไหลก็มุงขวางทางย่างเข้ามาว่าซั่นพี่น้องปานนั้นก็พากันมุดมาว่าซั่นเบิ่งฝีมือการถ่ายวิดีโอของคุณสามีจ้ะว่าเฒ่าๆเจ้าถ่ายให้ข้อยแหน่ว่าซั่นว่า เบิ่งเอาพี่น้องจ๋าพัฒนาบ่ฝีมือเพิ่นนี่ก็สิเป็นทางเข้าจ้ะพี่น้องทางเข้าแคนยอน แคนยอนบ่นี้แปลกกว่าบ่อนอื่นจ้ะเป็นหยังคือว่าแปลกว่าติแคนยอนบ่อนนี้สิอยู่บนเขาจ้ะพี่น้องกว่าสิขึ้นมาได้ขับรถขึ้นมาเขานี่ก็สูงอยู่เดะพี่น้องจ๋าบัดนี้ก็สิมีน้ำน้ำไหลจากบนเขาจ้ะเนี่ยเป็นธารน้ำไหลนี่ เพราะว่ามันอยู่บนเขาสูงเนาะย่างเข้ามากับพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่แนมเห็นคนโตส่ำมดพู้นเบิ่งติล่ะเขาเพิ่นทางเข้าก็ช่องน้อยๆแคบๆจ้ะพี่น้องแล้วก็อั่นต้องลุยป่าลุยโคลนไปจ้ะนี่เพราะว่ามันเป็นน้ำไหลผ่านช่องเขาลงมาจ้ะปลายทางก็สิเป็นคล้ายๆว่าอั่นเป็นฝายเป็นอ่างเก็บน้ำนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เอาไว้ท่าอั่นแจกจ่ายให้กับชาวบ้านผู้ใดเพิ่นเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนเนาะจ้ะเป็นน้ำไหลจากภูเขาทางหลวงเพิ่นก็เฮ็ดเป็นบ่อนกักเก็บน้ำไว้จ้ะข้างล่างพู้นล่ะตีนภูเขาพู้นล่ะจ้ะพี่น้องอันนี้ย่างขึ้นมาสูงแล้วจ้ะทางขึ้นมาก็ขึ้นมายากยากเพราะว่าหยังว่าติเบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะทางย่างก็เละเป็นขี้ตมขี้โคลนเพราะว่ามันมีน้ำไหลผ่านถ้าแม่นช่วงหน้าร้อนนี่น้ำสิหลายบ่น้อยายจิ๋วก็บ่รู้เด้อจ้ะนี่อันนี้เป็นช่วงหน้าหนาวจ้ะขนาดบ่ค่อยมีฝนก็ยังมีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาอยู่จ้ะพี่น้องคุณสามีก็นักสำรวจใหญ่ล่ะจ้ะเพราะว่ามันมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆนี่จ้ะปิดทางย่างอยู่พี่น้องจ๋าสิพากันมุดเข้าทางใดพากันย่างหาทางเข้าอยู่จ้ะแคนยอนบ่อนนี้ย่างยากจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันมีแต่ก้อนหินก้อนใหญ่ๆแล้วมันก็ปิดทางย่างจ้ะบางอันบางหม้องนี่ปิดเลยมุดเข้าไปในช่องหินน้อยๆโผล่ออกไปอีกทางหนึ่งพู้นจ้ะพี่น้องมันปีนข้ามหินบ่ได้จ้ะพี่น้องหินมันก้อนใหญ่ก็ต้องใช้วิธีมุดเอาล่ะจ้ะพี่น้องลำบากลำบนปานนี้หมู่เจ้ามาหยังว่าติก็ญ้อนอยากรู้อยากเห็นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าบางหม้องบางช่วงก็เป็นจั่งซี้พี่น้องจ๋านี่ได้ดึงเชือกจ่องเชือกขึ้นมาเอาจ้ะเพราะว่ามันบ่มีทางย่างเนาะหินมันก็เป็นหินลื่นๆจ้ะขึ้นมาแล้วก็สวยอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าขึ้นมาก็ลำบากลำบนซะเหลือเกินถือเป็นการผจญภัยอีกอย่างหนึ่งพู้นล่ะจ้ะอยู่เมืองไทยบ้านเราบ่เคยได้ย่างป่าย่างเขาปานนี้จักเทื่อพี่น้องจ๋าพอได้มาเดินสายฝอเท่านั้นล่ะโอ้ยจิแม่นเลามักย่างเด็กเล็กเด็กน้อยก็ย่างเที่ยวนำพ่อนำแม่เก่งเก่งเดะพี่น้องจ๋า ฝรั่งเพิ่นก็ถูกฝึกถูกสอนตั้งแต่น้อยเนาะจ้ะเพิ่นพากันย่างป่ามีวิชาการเดินป่าเดินเขา ถูกปลูกฝังแต่น้อยใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็พากันมักย่างป่าย่างเขาผู้เราบ่มัก เรามาเดินสายนี้แล้วเราก็ต้องย่างนำเพิ่นจ้ะพี่น้อง ถามว่าย่างเข้ามาในอั่นแคนยอนนี่ย่างเข้ามาลึกย่างเข้ามาไกลบ่ แคนยอนตัวนี้บ่ลึกจ้ะพี่น้องหรือมันสิลึกกว่านี้ยายจิ๋วก็บ่รู้เนาะแต่ว่าทางย่างเข้ามานี่เข้ามายากลำบากจ้ะ ก้อนหินมันก็ปิดทางย่างทางเดินพี่น้องจ๋ามันบ่ได้เป็นโล่งๆคือแคนยอนที่ผ่านมาที่ไปเบิ่งมาจ้ะแตกต่างจากบ่อนอื่นลิบเลยพี่น้องจ๋า ช่องทางย่างแคบแคบๆน้อยๆก้อนหินก็ขวางทางมีแต่ก้อนใหญ่ๆหล่นลงมาก่อน ร่วงลงมาก็มีตั้งแต่ก้อนใหญ่ๆจ้ะ แต่ว่าเท่าที่สำรวจเพิ่นก็มีทางย่างทางเดินไปต่ออยู่ดอกจ้ะพี่น้องข้างหน้าพู้น มีไปต่ออยู่จ้ะ ให้คุณสามีเป็นนักสำรวจพู้นจ้ะพี่น้องพู้นแนมไปทางหน้าพู้นยังมีทางไปต่ออยู่จ้ะ ช่วงนี้บ่มีฝนเด้พี่น้องแต่ว่าน้ำนี่ไหลลงมานำเขาไหลอยู่ตลอดเวลาจ้ะพี่น้องอยู่ในนี้ได้ยินตั้งแต่เสียงน้ำไหลจ้ะ ความเย็นความชุ่มชื้นนี่บ่ต้องพูดถึงจ้ะพี่น้องเย็นเย็นพู้นหูทางหลังพู้นยายจิ๋วมุดขึ้นมา นี่เป็นข้างหน้านี่สามารถเดินทางไปต่อได้จ้ะพี่น้อง ไปได้อีกไกลเติบอยู่ดอกเบิ่งทรงแต่ว่ายายจิ๋วนั่นเบิ่งสภาพแล้ว ยายจิ๋วคือสิบ่ย่างต่อดอกจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นหยังหวัดดี เผื่อแรงเจ้าของไว้ท่าย่างกลับก่อนจ้ะพี่น้อง ขากลับก็ยากลำบากคือกันเพราะว่าขามายังปีนเชือกขึ้นมาเอาหมู่เจ้าว่าขากลับสิลงสภาพใด โอ้ยบ่อยากสิพากดอกพี่น้องจ๋าเอาได้มารู้มาเห็นส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะ คุณสามีผู้เพิ่นมักรู้มักเห็นเพิ่นมักไปก็ให้เพิ่นไปจ้ะบ่ว่ากันมักไผมักมันเนาะยายจิ๋วก็สินั่งท่าอยู่นี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะเนาะมาเดินสายฝอแล้วติ อย่าสิว่ามันสำบายเด้อเขาพาย่างป่าย่างดงก็ต้องย่างพี่น้องจ๋า มันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งของชีวิตคือกันล่ะจ้ะพี่น้องได้มารู้มาเห็นของสวยๆงามๆเนาะ อันใดบ่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดจ้ะ เอาไว้รอชมว่ารอบหน้ายายจิ๋วสิพาไปไสเนาะพี่น้อง